เอาข้าวโพดให้นกยุงกินกันนะ ดูสิกินกันใหญ่เลย
เราไปให้อีกตัวไหม
อ้าวจิกมาม้าเอาให้กินอยู่นะ
เอาอีกไหม
เอา
มันจิกแรงพอสมควรนะ
อร่อยเลย เรามาถึงที่แรกแล้วนะ เป็นมาลัยฟาร์ม ใช่ไหมคะทีมก่อนเข้าเราต้องเตรียมอะไรไปบ้างคะ แอลกอฮอล์แล้วเราก็ใส่แมสเพื่อความปลอดภัยทุกคนเราไปกันเลย
หมวกไหมคะเพราะแบบ normal
ไป ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไป ซื้อ ตะกร้าก่อนนะ อาหารหนึ่งอันค่ะ หนึ่งถึงสามคนนะคะหนึ่งตะกร้า
อาหารค่ะ
เราต้องซื้ออาหารก่อนนะหนึ่งตะกร้าใช่ไหมคะ หนึ่งถึงสามคนหนึ่งร้อยบาท โอเค อ่าแล้วเราไปกันเลยไหนทับทิมในนี้มีอะไรมั่งคะ
อาหารแครอทแครอทให้กระต่ายให้
ค่ะแล้วก็มีหญ้าด้วยนะไปเราไปกันเถอะ
ไปจะทำแบบ
ไปเดินไปเลยค่ะ
มีหงด้วยค่ะเพื่อน
ไงคะเดินไปเลยพาเพื่อนๆไปดูหน่อย
หง
นี่นะมีหงส์มีห่าน อันนี้ห่าน
ข้างๆหนู
อันนี้เป็นห่านสีขาวนะ
ก็ฟังมันอยู่ข้างๆหนูมันชอบอยู่
เหรอคะไปเลยเราพาเพื่อนๆไปดูกัน วันนี้ไม่ค่อยมีคนเลยแต่เราก็เที่ยวได้นะ เดินไปเลยค่ะ
เยอะมาก
ดูสิมีห่านเยอะแยะเลย อันนี้ตัวอะไรคะ
กว่า
ควายสีเผือก
มาด้วยมามา
นี่นะคะมาลัยฟาร์ม
มานั่งกินยา
ต่อไปเป็นแกะนะเพื่อนๆ
แกะโอ้ยไปหมาม่าพวกเป็นแพะแกะค่ะ
อ้าวให้อาหารเลย
อ๋อที่หล่นลูกเก็บแต่ได้
มีแกะหลายตัวอันนี้เป็นม้านะอันนี้เป็นแกะนะ
นี่แหละ
อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น ตัวอะไรเอ่ย น่าจะเป็นแพะ หรือว่าเป็นลานี่แหละ
ลา
ลา อ้าวทับทิมก็ให้อาหารลานะ
ไป
ไปต่อค่ะ
แต่มาหนูชอบเลยให้อีกตัวหนึ่งไหม
ไปดูอูฐ
ไปเราไปดูอูฐกันต่อ ไปเดินไปดูอูฐกันค่ะ สวัสดีจ้า อูฐและกวาง
เดียกวางสะกดยังไงลูกเดียกวาง
อ้าว ทับทิมเอาอาหารให้เพื่อนกินเร็ว
อ่าเดียกวาง
พ่อจ๋าเอานี้เอานี้ให้อูฐ
ไป
อูฐมันชอบกิน
ภาษาไทยอูฐ
ว้าว อร่อยจังเลย
มันคันมันคันตรงหน้าอก
ให้กวางด้วย
พ่อจ๋ามัน
อ้าว กินกัน เยอะมากเลย
กวางสวย
หนูจำได้ปลากวางมันชอบกินใคร กินยาด้วย กินยาไหมจ๊ะ
มันมันไม่แย่งกันด้วยนะมันแบ่งกัน
เพื่อนๆก็อย่าลืมนะ เราเที่ยวกันได้แต่ในยุค โควิดอย่างนี้ เราก็ต้องเตรียมใส่แมสและเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะ ที่สำคัญ พกแอลกอฮอล์เจลด้วยนะจ๊ะ เด็กๆต่อค่ะ อ้าว ต่อไปอันนี้เขาเรียกว่านกอีมู อ้าว ทับทิม ให้อาหารได้เลย
กินอะไรคะ
ลองให้ดู เอาไปให้นกกินดูลูก ไม่น่าจะกินอันนี้แน่เลย อันนี้นกอีมูนะ แต่เราก็กลัวเจ้านะ เอ้า
ไประวังอย่าไม่ไม่ไม่ลงบนพื้นลูกสกปรก
เอาถึงไหม
เอาภาษาขยับไป ไม่ถ้าพิมพ์ลงบนพื้นสกปรก
ไปกันต่อ
ด้วย
ไป ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาถึง บ่อปลา
นี่ค่ะหนูเห็นปลาเนี่ยปลาทอง
ไหนดูซิ
ปลาทอง
โอ้มีปลามากมายเลยนะ มีปลาคาร์ฟ
เนี่ย
มีหงส์ดำด้วย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไหนทับทิมเรียกหงส์หน่อย
ออกมาแล้ว ทำพ่อป่าอยากไปต่อกันไหม
อ่าไปได้เลยไป ตอนนี้เราเดินอุโมงค์
ผมก็เคยดูน้องบีเหมือนกันเขาเห็นฟักกัน
โอ้ยเหมือนน้องบีมเลย นี่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ฟักใช่ไหม ลูกใหญ่มาก โอ้โห ดูนะเพื่อนๆ
แล้วก็มีสีเขียวๆด้วย
ใช่ สุดยอดไปเลย
แล้วแล้วคุณใส่เขาจะให้เราเดินไปตรงนั้นนะคะ
ไปเดินต่อนะเพื่อนนี่
เราไปดู
อันนี้เรียกว่าลูกอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวเราไปเดินดูนกตรงนั้นกันเถอะ
ไปเลย
ตรงนั้นมีนกด้วยค่ะ
อ่า
ย่า
อ๋อตอนนี้เรามา
มันจะมาจับตรงนี้จริงๆด้วย
กรงนก กัน ไปเลยค่ะ เดินระวังด้วยนะ
ระวังเปียกเลยนะคะ
อ่า
เปียก
รอพักก่อนโนโนโนรอ อ่า <laughs> เราถึงกรงนกแล้วนะ สวัสดีนก
กัดใหญ่เลยนะ
อืม
แล้วที่หนูนั่งถ่ายรูปกับนกตรงนี้ไหม
โอเคโอเค
อันนี้คือกรงนกแก้วนะ แพรอท เดี๋ยวเราจะเข้าไปให้อาหารนกกัน อ้าว เรามาชมกันต่อ ทับทิมเข้าบ้าน บ้านนกยุงแน่เลย เอ๊ะ ออกมาค่ะ ไปไปดูหมูหมูกันหมูหมู ไหนไปดูหมูหมูเร็ว ภาษาอังกฤษอะไรลูกหมูอ่ะ
ขามันเสีย
พี่
ดูขาขวามันอะ
ดูสิหมูหมูหมูดำ ว้าววายตกใจ
ถ้ากินดูดิมันน่าสงสารมากเลยขามันเสีย
อืม อันนี้คือนกยูง
ค่ะไม่ออกนิ้วเหลือเดียวเดียว
อืม เพื่อนดูนะ นกยูงขามันไม่ มันไม่สบายข้างหนึ่งด้วยนะ
มาหาคนเลยมันอยาก
อืม อ่าทับทิมเอาอาหารให้นกยูงหน่อย
นกยูงอยากกินอะไรคะ
นกยูงไม่กลัวคนเลยนะ
เดินมาหาเลยอ่ะ
เอาข้าวโพดให้นกยูงกินกันนะ ดูสิ กินกันใหญ่เลย
หนูไปให้อีกตัวมั้ย
อ้าว จิกหมาม้าเอาให้กินอยู่นะ
เอาไหม
เอาอร่อยเลย
แข็งแรงพอสมควรนะ ข้าวโพด
อ่ะกินกันเยอะๆนะ
ทำไมมันไม่กางแบบนี้กางกางปีกสวยๆอ่ะ
ก็ตอนนี้มันกำลังกินข้าวไงลูก จะให้มันกางได้ยังไง <laughs> ลองรอก่อนนะ
แม่นกยูง
นกยูงมาอีกตัวหนึ่งแล้วมา เรามาป้อนอาหารนกยูงกันมาเร็ว มาเร็ว
อะกินไหม
กินไหม
ข้าวโพดข้าวโพด
ไม่กินอีกแล้ว เดี๋ยวทับทิมจะพาไปดูไก่ต๊อก อ่า ไก่ต๊อกเป็นอย่างนี้นะ เป็นตัวสีขาวๆ แต่ไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็นนกยุงขาวมากกว่าเนาะทับทิม ต้องผิดแน่ๆเลย
ไม่ขอแล้วมันกินอะไร
ไม่น่าใช่ไก่ต๊อกนะ
มันกินอะไรอ่ะ
กินเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวเราลองเอาข้าวโพดให้กินดู อ่ะ โยนเข้าไปเลย รีมโยนเข้าไปเลยลูก นี่ไง เห็นไหมล่ะ
มันเป็นไก่จ้องเหมือนกัน แต่มันเป็น
กินเยอะๆนะ มาให้อาหารหมูกันบ้าง <laughs> แย่งกันกินใหญ่ไหนดูสิ โอ้ อ่าทับทิมจะให้อีกอันนึงนะ
กินเร็ว
ว้าย
ไปกิน
มาลัยฟาร์มณชะอำดินแดนของคนรักสัตว์ ไป นี้คนมาเที่ยวก็ไม่น้อยเลยนะ บรรยากาศกว้างขวางร่มรื่นมาก เด็กๆเยอะแยะมีความสุขดีใจกับเด็กๆทุกคนด้วยนะ
นี่คืออะไร
อ่าเรามาถึงที่ใหม่แล้วอันนี้ตัวอะไรเอ่ยทับทิมตัวอะไรลูก
แอะแอะ
แพะ
เร็วๆมันรออยู่ร้อน
สีดำด้วยอ่าทับทิมแวะให้อาหารต่อนะ
ไม่เอาแม่
เอ้ามันก็อ้วนมันก็อยากกินนะ
อ่ากินกันนะ
อุ้ยมีตัวเล็กน่ารักน่ารักมาด้วยนั่นน่ะวิ่งเดินมาเจ๊
โอ้ยลูกมันเนี่ยเห็นไหม จิ้วหนึ่ง มากันใหญ่เลย
อุ้ยตัวอ้วนมาเลย
ไม่ต้องตกใจค่ะ
แบ่งปันกันสักตัว
อืม อันนี้เป็นอีกหนึ่งกรงนกนะนกเยอะแยะเลย สามารถซื้ออาหารให้นกได้ด้วยนะ
ผมคือตาค่ะ
อ่าเรามาดูนกกัน จ๊ะเอ๋สวัสดีน้องนก
ภาษาไปกันต่อค่ะ
<laughs> วันนี้แกะนะครับพิมพ์ก็ยังแวะให้แกะกิน หญ้า
อยากกินด้วยเหรอ
อ่า ไปต่อค่ะ
ไปกันต่อเร็ว
โอ้ยอันนี้เพื่อนของทับทิมเอง
หนูจะเอานิ้วไปใกล้นะคะเดี๋ยวมันมันกัดเอาดูใกล้ๆได้แต่อย่าเอานิ้วแหย่ไปนะคะ
พี่มันชอบกินอะไรหรอมะ
ลิงกินกล้วยไงคะ
กินข้าวโพดกินหญ้า
ไหนเรามาดูลิงกัน จ้าเอ๋ สวัสดีเจ้าลิงน้อย อย่าฉี่ใส่ฉันนะ ว้ายอันนี้ลิงดำนะเกาแควกแควกยิ้มให้เราด้วยแฮ่
มาดู น่ารักอ่ะ
<laughs> อ่าแล้วทีมดูลิงยิ้มสิ
ป้าป๋าน่ารักอ่ะ
<laughs> เหมือนหนูไหมไหนหนูนู้น
ป้าป๋านี่ลิงน่ารัก
ค่ะ น่ารักมาก ตัวยักษ์นะ
มาไปกันต่อ
เต่านอนกันไม่สนใจเลยอ่ะทับทิมพาไปไหนต่อดีคะ
ป๊าป๋า
ไปนกกระจอกเทศไหม
พอแล้ว
นู่นน่ะนกกระจอกเทศตัวใหญ่อ่ะ
เมื่อกี้เราเจอแล้วไม่ใช่เหรอตรงนกกระจอกเทศ นี่ทับทิมหนูไปยืน ทุ่งหญ้าอย่างเงี้ย ตรงนี้
อ่าเดี๋ยวเราจะเดินไปดูอะไรกันต่อคะ
นกกระจอกเทศตัวใหญ่
นกกระจอกเทศค่ะไปเลยเพื่อนๆตามกันไป
มันกินผัก
นี่นะนกกระจอกเทศเรามาดูกันนกกระจอกเทศคอยาว สวัสดีจ้าเด็กๆนกกระจอกเทศทั้งหลาย คอยาวมากหิวไหม อ่าเดี๋ยวทับทิมจะเอาอาหารให้กินนะ
ป้าป๋าป้าป้า
ตอนนี้เราร้อนมากเลย
ไปดูกระต่ายกันต่อไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราทับทิมจะพาเพื่อนๆไปดูกระต่ายกันต่อนะตามกันไปเลยจ้าบรรยากาศโดยรอบนะมาลัยฟาร์มสวยงามอากาศร้อนอากาศดีบริสุทธิ์ ชื่นใจมากหลังจากที่ไม่ได้ออกมาสูดอากาศธรรมชาตินานมาก ไปเราไปดูกระต่ายกันนะ ไปเลย เรามาถึงบ่อจระเข้กันแล้วนะ
ตายเยอะแยะ
อันนี้มีปลาเยอะแยะมารอกินอาหารกับเพื่อนๆนะ
อะไรต่างๆมาก
เยอะแยะเลยใช่ไหมลูก
ทำไมอยาก
นี่ไงอาหารเราสามารถให้อาหารได้นะแล้วก็หยอดเงินนิดนึงช่วยอาหารสัตว์นะ ไป
เขียนว่าต้องเป็น
ไปเลย ตรงนี้เป็นบ่อจระเข้นะทับทิมไม่กล้ามาเดี๋ยวป้าป๋าพามาดู จระเข้กันนอนกันเรียงรายเต็มไปหมดเลย เพื่อนดูนะอยู่ในน้ำก็มี ดูสิอ้าปากหวอเลย ก็เป็นจระเข้อีกพวกหนึ่งนอนอาบแดดกันอยู่นะตัวน้อยๆเพื่อนๆเห็นไหม เป็นกรงกระต่ายนะ ทับทิมกับหม่าม้าเข้าไปในกรงกระต่ายให้อาหารกัน แต่ถ้าทางจะอากาศร้อนเนี่ย กระต่ายไม่ค่อยออกมากันเลยอ่ะ
ก็ตอนนั้นออกมา
ค่ะเอาทับทิมเอากระแครอทให้กระต่ายหน่อย
อย่าจับอย่าจับ
จะจับมันนะมันดุนะลูก
จับลูกให้เอาเอาอาหารให้ไปเถอะ
กระต่ายไม่ค่อยมีเลย คงร้อนน่าดู
มาขอเทหรอก
ทับทิมกำลังให้อาหารกระต่ายนะ แต่รู้สึกได้ว่าเขาต้องเอากระต่ายไปเก็บแน่เลยมารอบนี้เนี่ย หายไปหมดเลย
รูปได้ด้วยค่ะป้าป๋า
ค่ะตอนนี้ทับทิมก็กำลัง ให้อาหารกระต่ายอยู่ กระต่าย ค่ะ
มาหนูรูปได้ด้วย
กระต่ายให้จับตัวด้วยนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ดีมากเลย นี้เราก็มาถึงเหล่าลูกแพะตัวน้อยน่ารักจังเลย มารอกินอาหารกันอยู่นะ น่าจะเป็นรุ่นลูกแพะทั้งหลายที่เขาเอามาโชว์ให้เด็กๆดู น่ารักมากๆ อ่าวันนี้ทับทิม ให้อาหารปลานะเพื่อนๆ ทับทิมมีปลาเยอะไหมคะ เยอะไหม เยอะเพื่อนๆดูเลยดู
ไม่เปียก อยากไปให้อาหารหงส์ได้ด้วยนะ
อ่า เปลี่ยนมาฝั่งนี้บ้าง
หง ป๊าป๊าหงอยู่ตรงนี้
อืม ให้เลยลูก
หงกิน
อันนี้นี่หงนะ หงก็มาแย่งปลากินด้วยอ่ะ อ้าวอ้าวหกหมดลูก ทับทิมสนุกสนานมาก หลังที่เจอไม่เราไม่ได้มาเที่ยวมานานมากเลยนะเพื่อน ดูเลย ลูกมีความสุขพ่อแม่ก็มีความสุขนะ ย้ำเหมือนเดิม เราเที่ยวได้แต่เราก็ต้องรักษาความปลอดภัยนะ ล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะ เพื่อนๆ ทุกที่เลย ดีมากๆ ความปลอดภัย เต็มที่เพราะคนยังไม่เยอะมาก มีที่ล้างมือ มีแอลกอฮอล์ มีอ่างล้างมือตลอดทาง ทับทิมหลังจากให้อาหารเสร็จก็ล้างมือทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยของเรา เราเที่ยวได้แต่เราต้องรักษาความปลอดภัย ของเราด้วยนะ
กดไลค์ กดแชร์ กดจับกระไคร้กดกระดิ่งกุ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ